มีคนถามบ่อยมาก ทั้งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่เอาเข้าจริงเนี่ยชาวพุทธ หรือคนไทยที่นิยมทำบุญ ก็มักจะ มีความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนต่อเรื่องหญ้าปากคอกเช่นนี้มาก เรื่องการกรวดน้ำนี้ ที่ถามกันมากที่สุดก็คือ เมื่อเรากรวดน้ำไปแล้วคน ชนิดไหนจึงจะได้รับอานิสงส์ คำตอบก็คือมีคนประเภทเดียวเท่านั้น ได้แก่คนที่ เมื่อล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยไปเกิดในสภาพชีวิตที่เรียกกันว่าเป็นเปรต แล้วก็เป็นเปรตที่เรียกกันว่าปาราทัตตูปาชีวิเปรต แปลว่าเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการอาศัยส่วนบุญที่คนอื่นเขาอุทิศให้ ดังนั้น เมื่อใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตลงไป ไปเกิดเป็นคนไปเกิดเป็นสัตว์ ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็น สัตว์นรกชนิดใดๆก็ตาม ที่ไม่ใช่ปาราทัตตูปชีวิเปรต สิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับส่วนบุญใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็ต้องเน้นย้ำให้ชัดว่า คนที่จะได้รับส่วนบุญคือคนที่ไปเกิดเป็นปาราทัตตูปชีวิเปรตเท่านั้น ดังนั้นเวลาเราทำบุญเนี่ยเรียกว่าเป็นการทำบุญแบบเผื่อเลือก คือเผื่อว่าถ้าญาติของเราคนใดคนหนึ่งไปเกิดเป็นปาราทัตตูปชีวิเปรตเขาก็ได้รับ ทีนี้ถ้าเขาไปเกิดเป็นสภาพชีวิตอย่างอื่นล่ะใครจะได้รับ พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า บุญที่เราที่แน่นั้นมันก็ไม่เสียหายก็มาตกอยู่ที่เราทั้งหลายเช่นเดียวกัน อุปมาง่ายๆเหมือนเวลาเรา ไปตะโกนในหุบเขา เมื่อเราตะโกนไปเนี่ยไม่มีใครกูตอบรับ เสียงตะโกนนั้นก็ก้องสะท้อนมาเข้าหูเรา หรือเหมือนกับเราส่งพัสดุไปรษณีย์ไปให้ใครสักคนหนึ่งเมื่อไม่มีคนรับพัสดุนั้นก็ย้อนกลับมา เป็นของเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญกรวดน้ำเนี่ยถึงญาติของเราจะไม่ได้รับ ผลนั้นก็ไม่ได้เสียไปไหน ย้อนกลับมาหาเราเช่นเดียวกัน นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสยืนยันไว้ชัดเจน ไหนๆจะพูดเรื่องการกรวดน้ำแล้วอยากจะพูดเลยต่อไปว่า บางคนมักจะเข้าใจผิดว่าผู้ตายนั้นชอบอะไรก็มักจะเอาสิ่งนั้นไปถวายพระ เช่นผู้ตายชอบสูบบุหรี่ก็เอาบุหรี่ไปถวายพระ ผู้ตายชอบกินหมากก็เอาหมากไปถวายพระ อาตมาภาพนี้เจอบ่อยมาก ผู้ตายชอบลิโพ นะชอบกระทิงแดง เอามาถวายเป็นโหลเลย อาตมาไม่ฉันแต่เขาบอกว่าผู้ตายชอบครั้งหนึ่งเคยได้รับรถเบนซ์นะแต่ว่าไม่ใช่รถที่ขี่ได้นะ เป็นรถเบนซ์กงเต็กนะเอามา ถวายให้อาตมาอาตมาก็ไม่รู้จะไปทำยังไงเหมือนกัน นี่คือความเข้าใจผิดนะคิดว่าผู้ตายชอบอะไรก็ถวายสิ่งนั้นเขาก็จะได้รับขอให้เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ว่าเวลาเราทำบุญ อยากจะถวายทานถวายสิ่งที่พระท่านจะได้ใช้ เมื่อท่านได้บริโภคใช้สอยแล้วเนี่ย บุญนั้นก็จะแปรสภาพเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งเป็นภาวะนามธรรม เมื่อญาติของเราที่ไปเกิดเป็นเปรตอนุโมทนาเขาก็จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ไม่ใช่ว่าถวายปลาก็ได้กินปลาถวายน้ำก็ได้ดื่มน้ำถวายบุหรี่ก็ได้สูบบุหรี่ไม่ใช่นะเพราะสิ่งต่างๆจะไม่ได้ไปในลักษณะสำเร็จรูปแต่ไปเป็นบุญเป็นกุศล ฉะนั้นขอให้ถวายสิ่งที่เหมาะสมกับพระสงฆ์องค์เจ้า ถ้าท่านบริโภคแล้วสิ่งนั้นก็จะไปแปรสภาพเอง มีโยมหลายคน มีความเข้าใจผิดว่าเวลากรวดน้ำเนี่ยต้องกรวดลงดิน เพราะถ้าไม่กรวดลงดินน้ำจะไม่ซึมผ่านดินลงไปถึงขุมนรก ดังนั้นเมื่อจะกรวดน้ำเนี่ยเอาขันให้รองกรวดน้ำไม่ยอมรอง บอกว่าเดี๋ยวขอลงไปกรวดน้ำข้างล่างกุฏิ เอาไปกรวดลงบนพื้นแผ่นดินนั่นน่ะคิดว่าทำอย่างนั้นจะได้บุญมากกว่าแล้วก็ กุศลหรือบุญนั้นก็จะไปถึงผู้วายชนจริงๆ อาตมาคิดว่านี่ก็เป็นอีกความเข้าใจผิดเช่นเดียวกัน ก็ขอให้คิดว่าการกรวดน้ำเป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้น คือเวลาเราอุทิศสิ่งของให้ใครเนี่ยถ้าของนั้นเป็นของเล็กๆเราหยิบให้ได้เลย แต่ถ้าของนั้นเป็นของใหญ่เราหยิบให้ไม่ได้เราทำพิธีกรวดน้ำ เรียกว่าหลั่งน้ำทักษิโณทกเพื่อประกาศเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองว่าฉันยกของสิ่งนี้ให้คุณนะ นี่การกรวดน้ำก็มีแค่นี้เองเป็นการ ให้ในเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งแต่เราคนไทยมาเข้าใจผิดว่าต้องกรวดลงดินจริงๆน้ำถึงจะทะลุลงไปถึงขุมนรก นี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ฉะนั้นเวลาใจของเราคิดจะให้และอุทิศส่วนกุศลถ้าเขาอนุโมทนาด้วยเขาก็ได้รับแน่นอนไม่ต้องทำพิธีรีตองให้ยุ่งยากวุ่นวาย แล้วประเด็นสุดท้าย มีคนถามว่า ถ้าเราทำบุญแต่ไม่ได้กรวดน้ำเลยจะได้ผลไหม คำตอบก็คือถ้าใจคุณอุทิศให้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำถ้าใจของคุณตั้งจิตตั้งใจให้อาตมาเชื่อมั่นว่าผลนั้นไม่หายไปไหน ถ้าหนึ่งเราตั้งใจอุทิศสองญาติของเราไปเกิดเป็นปรทัตตู คำกล่าวที่ว่าพึงสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะ พึงรักษาอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อรักษาธรรมอันนี้คือแนวคิดสำคัญที่พระพุทธศาสนาต้องการสอนเรื่องการเสียสละว่าการเสียสละนั้นเราสามารถบำเพ็ญได้ อย่างน้อยๆก็คือ4ระดับด้วยกัน 1. สละง่ายๆที่สุดก็คือสละทรัพย์ 2. ถ้าสละทรัพย์แล้วเนี่ย ต่อไปก็ต้องฝึกสละให้สูงขึ้นก็คือลองฝึกสละอวัยวะดูสิเช่นไปบริจาคดวงตาทำได้ไหม เมื่อบริจาคดวงตาบริจาคแขนขาบริจาค หัวใจเป็นต้นได้แล้วเนี่ยลองฝึกอีกขั้นหนึ่งได้ไหมบริจาคชีวิต บริจาคชีวิตเนี่ยเรียกว่าเป็นการบริจาคขั้นสูง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าธรรมะคือหลักการแห่งความดีงามถูกละเมิดเราต้องยินดีสละทรัพย์อวัยวะและชีวิตทุกอย่างเลยเพื่อที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งธรรมะ กรณีอย่างนี้เนี่ยท่านต้องการสอนให้เราเรียนรู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของคน คนคนหนึ่ง สูญเสียไปได้สังคมไม่กระเทือนแต่ถ้าสังคมนั้นสูญเสียธรรมะสังคมจะอยู่ไม่ได้เพราะสังคมที่ไม่มีธรรมะเป็นหลักประกัน คนเดือดร้อนไม่ใช่คนคนเดียวแต่จะเป็นคนทั้งสังคมคนทั้งโลกคนทั้งประเทศก็ได้ท่านจึงบอกว่าถ้าทำอยู่คนส่วนใหญ่อยู่ได้แต่ถ้าทำศูนย์คนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้ดังนั้นเวลาเกิดเหตุวิกฤตเช่นธรรมะหรือหลักการแห่งความดีงามถูก จ้วงจาบทำร้ายทำลายปลอมแปลงครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนจึงยินดีสละทรัพย์เพื่อที่จึงยินดีสละชีวิตเพื่อที่จะรักษาธรรม เช่นพระสงฆ์ในสมัยพระเจ้าโสกมหาราช ยินดีนั่งแล้วก็ให้มหาอมาตย์คนหนึ่งเอามีดตัดคอทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์เพราะอะไรเพราะท่านต้องการรักษาธรรมะเอาไว้ ในช่วงนั้นมีพระปลอมมาบวชเป็นจำนวนมาก แล้วพระราชาอยากให้พระปลอมกับพระแท้ทำสังฆกรรมร่วมกันแต่พระแท้ท่านบอกว่าจะให้ทำสังฆกรรมร่วมกับพระปลอมทำไม่ได้ต่อให้ตายก็ไม่ทำนี่ยินดีสละชีวิตเพื่อรักษาความถูกต้องเอาไว้ ในพศนั้นจึงมีพระจำนวนหนึ่งถูกมหาอมาตย์เอาดาบตัดคอตายหลายคน ท่านเหล่านั้นยินดีตายเพื่ออะไรพิทักษ์ไว้ซึ่งความถูกต้องและชอบธรรม นี่แหละท่านจึงบอกว่าต้องยินดีสละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตสุดท้าย ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งธรรมเพราะถ้าธรรมอยู่สังคมอยู่แต่ถ้าธรรมศูนย์สังคมก็พังทลายนี่คือหัวใจของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา ถ้าเราจะเอาบทเรียนเรื่องความเสียสละอันใหญ่หลวงที่พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้มาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย อาตมาภาพคิดว่านำมาใช้ได้เป็นอย่างดีเช่นในยุคหนึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้รับการเชิญให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยหนึ่ง หลังจากที่ท่านเป็นมาแล้วหลายหลายสมัยแต่พลเอกเปรมบอกว่าผมพอแล้วการที่ท่านบอกว่าพอแล้วเนี่ยคือการที่ท่านยอมเสียสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้คนอื่น ปรากฏว่า ปีนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองสงบสุขแล้วท่านก็กลายเป็นรัฐบุรุษของชาติมาจนทุกวันนี้ ในทำนองเดียวกันอาตมาภาพคิดว่าถ้าผู้นำรัฐบาลของเราณเวลานี้เนี่ยเสียสละความยึดติดถือมั่นในเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของตน ประกาศเว้นวรรคขึ้นมา แน่นอนที่สุดสิ่งที่จะได้คือตัวผู้นำเองก็มีความสงบร่มเย็นในชีวิตสังคมไทย ก็จะกลายเป็นสังคมแห่งสันติและสังคมแห่งสมานฉันท์เหมือนเดิม ดังนั้นจะเห็นว่าความเสียสละเอามาใช้ในระดับชีวิตประจำวันก็ได้ใช้ในทางการเมืองก็ได้ใช้ในระดับประเทศใช้ในระดับโลกก็ได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความว่าเสียสละได้กว้างขวางหรือคับแคบมากน้อยขนาดไหนยังไงแต่ณเวลานี้อาตมาคิดว่าสังคมไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบำเพ็ญธรรมข้อที่เรียกว่าเสียสละนั่นคือใครก็ตามที่เคยโกงเคยกินเสียสละผลประโยชน์ที่คุณเคยโกงได้ไหมเอาผลประโยชน์เหล่านั้นไปเจือจานให้กับคนทั้งประเทศ คนที่ยึดติดถือมั่น ในอัตตามากๆเสียสละอัตตาทิ้งได้ไหมกลายมาเป็นคนเล็กคนน้อยคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้ คนที่ยึดติดในอำนาจเสียสละอำนาจทิ้งได้ไหม เพื่อที่ว่าสังคมจะได้สงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเห็นว่าคำสอนพื้นฐานที่เราได้ยินอยู่เป็นประจำคือเรื่องความเสียสละ สามารถกอบกู้สังคมไทยทั้งระบบก็ยังได้